นี่ครับ เอ เอ็น Shop แบรนด์นี้ครับ ฝากติดตามครับ ก็ อันนี้ก็ โดมเก่าหม้องเฮ็ดงานเก่าที่ไปอยู่นำเมียล่ะ ตอนนี้ก็ตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านถ้าเบิ่งว่าแฟนผมสิกลับมานำบ่ ก็ มีโปรเจกต์ครับ อันห้องนี้ก็สิเฮ็ดเป็นห้องกระจกแหละ เฮ็ดเตรียม โปรเจกต์ใหม่ก็ อันนี้รู้สึกว่าสิทันสมัยหน่อยหนึ่ง ก็เป็นแท่นเช็คปั๊ม เขียนแปลนอยู่ครับ ดาต้า ปั๊มนี่มีครับ เดี๋ยวสิเทียบไป เวลาใช้งานก็สิกรอกเป็นลูกปั๊มเบอร์เท่าใด ระยะยก หัวฉีดบาร์เท่าใด ควบคุมไปให้ของปั๊มแต่ละรุ่นครับ ไอ้ ตัวที่ผมเขียนแปลนขึ้นนี่ผมว่ามันบ่งาม อันนี้คือมันเป็น ก็เห็น มันบ่ละเอียดมัน มันเช็คกับดำน้ำเช็คอะแบบเนี้ย ก็เว้าเลยครับ มันเลยเป็นปัญหาของ ร้านปั๊มของหลายๆร้านน่ะ ที่ว่า ดำน้ำเช็คกันแล้วก็รถห่าเที่ยน้ำมันก็เกินควันดำห่าเที่ยน้ำมันก็บ่ฮอด รถบ่มีกำลังจั่งซี้ เวลาตั้งค่าตั้งหยังมันบ่ได้ แบบนี้มันลวก อันนี้ประสบการณ์แก่โพดจั่งเฮ็ดได้ ก็ เดี๋ยวผมสิเขียนแปลนใหม่เฮ็ดเป็นเครื่องเล็ก ใช้วิธีกรอกเบอร์ลูกปั๊มเอากับ กรอกค่าหัวฉีด กับเดินรอบเบา อ่อนสตาร์ท กลาง กับสูง สิเฮ็ดให้มันใช้งานง่ายที่สุดแล้วก็ตั้งง่ายที่สุดครับ เข้าใจง่าย ไฟอ่อนไฟแก่ก็สิมีแถมไปครับตัวเช็คแรงดัน เอียงเวลาเร่ง คันคนเข้าใจก็สิ ฟังรู้เรื่องดอกเรื่องนี้ ก็ ฝากติดตามครับ ผมว่าสิเฮ็ดเป็น แท่น บ่เอาหลอดแก้วดอก เอาเป็นตวงอิเล็กทรอนิกส์ดีกว่า มันจั่งทันสมัยครับดูดี คอยติดตามครับแบบนี้บ่เอาดอกได้เขียนใหม่ เขียนแบรนด์เจ้าของเลย บ่ต้องห่วงครับคันได้เฮ็ดหยังนี่ เอาให้ได้ครับ เดี๋ยวผมสิคำนวณอิหยังไปให้เฮ็ดดีๆ ผมสิเฮ็ดแล้ว ผมสิทดลองใช้เองก่อน คันมันได้ตาม คือมันคลาดเคลื่อนอิหยังบางอย่างผมก็สิแก้ใน ดาต้า ไปให้ ผู้ใดสนใจก็ ฝากติดตามนำนะครับ บ่ต้องห่วงครับ ค่ายนี้ได้ทุกสายครับ สากกระเบือยันเรือรบ นี่โปรเจกต์นี้นี่ผมก็ บ่คาดหวังดอกเฮ็ดไว้ใช้เอง แต่ว่าคันคนสนใจก็ ฝากเข้ามาติดตามตอนผมเฮ็ดแล้วเด้อครับ ขอบคุณครับ